นี่ น้องหยาง เจ้าคือ
พี่หยางคนนี้ คนอื่นกลัวนักปรุงโอสถ แต่เขาไม่กลัว เขาแตกต่างจากคนอื่นเสมอ
ไอ้หนู ข้าคิดว่าเจ้าอยากตายจริงๆ
หนึ่ง
เจ้ากำลังข่มขู่ข้าหรอ ให้ข้าบอกอะไรเจ้าแล้วกัน ข้าคือนักปรุงโอสถผู้ทรงเกียรติ ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องข้า จะมีผู้เยี่ยมยุทธนับไม่ถ้วน ไล่ล่าเจ้าไปจนสุดขอบโลกและฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ
สอง
ข้าไม่เชื่อว่าเจ้ากล้าแตะต้องข้า มาเลย ฟันเลย ข้าอยากดูว่าเจ้ากล้าไหม
สาม
อะไรกัน เจ้าทำมันจริงๆ คนหนุ่มเดี๋ยวนี้ไม่ยั้งคิดเลย
พี่หยางฟันแขนนักปรุงโอสถเพื่อข้า
เจ้ากล้าฟันแขนข้าจริงๆ
แล้วไง เจ้าคิดว่าข้าล้อเล่นหรือไง ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง ไสหัวไปเดี๋ยวนี้ หรือตายซะ
เขาพูดจริง เขากำลังจะฆ่าข้าจริงๆ เจ้ากล้านักนะ รอนี่นะ จำไว้ วิธีที่สมาคมโอสถหลินช่วยปฏิบัติกับข้า ข้าจะไม่มีวันให้อภัยพวกเจ้าทุกคน
พี่หยาง ขอบคุณที่ยืนหยัดเพื่อข้า ตาเฒ่าคนนี้รังควานข้ามานานแล้ว ข่มขู่ข้าทุกวัน มันเยี่ยมไปเลยที่วันนี้ได้เห็นเขาลงเอยเช่นนี้
ไม่ต้องห่วง ข้าจำเป็นต้องให้สมาคมโอสถหลินชุ่ยของเจ้ารับรองเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันปรุงโอสถ เพราะฉะนั้น ข้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมโอสถหลินชุ่ยเช่นกัน เป็นธรรมดาที่ข้าต้องช่วยเจ้า
ขอบคุณน้องหยางที่ช่วยลูกสาวข้าอีกครั้ง โปรดกลับไปพักผ่อนที่เรือนกับลูกสาวข้า ข้ามีงานต้องทำ
ท่านพ่อ ท่านกำลังจะไปไหน
ข้า
ประมุขซู ท่านน่าจะกำลังไปขอโทษปรมาจารย์จางใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องไป ในเมื่อข้ากล้าลงมือกับปรมาจารย์จาง ข้าจะรับผิดชอบไปจนจบ เพื่อรับรองความอยู่รอดของสมาคมโอสถหลินชุ่ย
ข้ารู้ว่านายน้อยหยางแข็งแกร่ง ต่อให้ปรมาจารย์จางหาคนมาคิดบัญชี เขาก็ไม่ใช่คู่ปรับของท่าน แต่ ข้ากลัวว่าหลังจากที่ทำให้ปรมาจารย์เคียดแค้นวันนี้ จะไม่มีใครปรุงยาเม็ดให้กับสมาคมโอสถหลินชุ่ยอีกต่อไป เราจะสิ้นเนื้อประดาตัวในไม่ช้า
ในตอนที่ข้าพูดว่าข้าจะรับผิดชอบ มันย่อมรวมถึงธุรกิจของสมาคมโอสถหลินชุ่ยด้วย
เป็นไปได้ไหมว่าน้องหยางสามารถเชิญนักปรุงโอสถคนอื่นมาได้
ไม่จำเป็นต้องเชิญ ข้ารู้วิธีปรุงโอสถนิดหน่อย ประมุขซู พาข้าไปที่ห้องปรุงยา ข้าจะทำชุดยาเพื่อแก้ปัญหาความจำเป็นเร่งด่วนก่อน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ